สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พบกับช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พบกับหนุ่มเมืองศรีเนาะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนสตอกันเนาะครับ แล้วก็สิไปเด็ดใบเด็ดดอกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ แล้วก็สิไปถ่ายบรรยากาศภายในสวนเนาะครับ หลังจากที่เราเด็ดดอกแล้วสิงามปานใดเนาะครับ ลูกสิใหญ่บ่ลูกสีแดงบ่เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งนำกันเลยครับผมพี่น้องไปกันเลยครับ พี่น้องเบิ่งบักสตรอเบอรี่ครับ เด็ดใบออกให้แล้ว มีแต่หน่วยหอยอ้นต้นเอ็นเต็นอยู่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับ อยากให้พี่ให้น้องมาเห็นเด้พี่น้องเบิ่งส้วมนี่ดกครับ เห็นครับพี่น้องแม่นหมดเลย สาวเมืองขอนเด็ดดอกพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
กำลังเด็ดดอกให้เพิ่นนะครับ เด็ดดอกแล้วก็เอาใบออกพี่น้องให้มันแปนครับผม ให้แปนให้เห็นหน่วยให้เก็บง่ายพี่น้อง อันที่บ่ได้เด็ดออกก็สิหกจังซี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ยังหกอยู่นะครับหนุ่มเมืองศรีก็สิเอาใบออกพี่น้อง เนี่ยครับผมเด็ดใบแก่ออกพี่น้อง เด็ดให้เห็นหน่วยเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ แดดออกพี่น้อง ฮ้อนครับมื้อนี้ แต่ว่ายังมี เศษซากหิมะยังเหลือให้พี่น้องพอได้เบิ่งอยู่ครับผมเดี๋ยว ออกไปข้างนอกเดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศหิมะที่ยังคงเหลือนะครับ ก็เหลือบางๆแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเก็บ เด็ดดอกเด็ดใบกันก่อนครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มเมืองศรีก็เอา ใบสตรอเบอรี่มาถิ่มข้างนอกนะครับผม นี่ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หิมะที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับก็เหลือบ่หลายครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดแห้งครับผม ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วครับพี่น้อง มองนี่ก็มองที่หนุ่มเมืองศรีแลนวาวครับผม ตอนหิมะตกครับผม มองนี้เดินมองนี้ปกติ ขาวไปหมดเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อสองมื้อเนี่ยมื้อวานกับมื้อนี้เริ่มแดดครับผมเริ่มละลายแล้วครับ แต่ว่าก็ยังคงเหลือ เศษของหิมะอยู่ครับผม แต่ก็เหลือบ่หลายแล้วครับผม หนุ่มเมืองศรีก็เอาขยะใบไม้ใบสตรอเบอรี่มาถิ่มนี่แหละครับผม พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นครับผม ภูเขาพี่น้อง บรรยากาศภูเขาเฮา ภูเขาหิมะก็เริ่มละลายแล้วครับ แนมบ่เห็นสีขาวแล้ว เดี๋ยวหนุ่มเมืองศรีเข้าไปในเฮ้าเฮ็ดงานต่อครับ เก็บใบออกพี่น้อง ใบออกครับผม นี่ครับ พี่น้องเอาใบออก เห็นเป็นแปน พี่ สตอหน่วยแดง อ้างพี่น้องกัน อ้างพี่อ้างน้อง พี่น้องเบิ่ง เก็บใบสตอครับ เก็บดอก ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนเลิกงานแล้วครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งสตอแดงๆ กัน เบิ่งพี่น้อง ไอ้อ้วนต้วนเอ็นเต้นอยู่ หน่วยใหญ่ครับ นี่ครับผม งามแฮงครับ พี่น้องเบิ่ง สะออนหลายพี่น้อง แดงทุกหน่วยเลยครับผม ดกพร้อมครับผม ถืกแดดเท่าใดแฮ่งแดงพี่น้อง บักสตอ
ค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้กะเลิกงานแล้วเนาะค่ะ กะเด็ดดอกสตอกับเอาใบแก่ออกนะคะพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้เก็บ
เอาออกแล้วกะงามอีหลีค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิได้เก็บสตอสองเฮ้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เก็บนะคะ วันเสาร์สิบ่ได้เก็บสตอนะคะพี่น้อง คลิปนี้หนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคนไกลบ้านเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ